เอาล่ะท่านผู้ชมมาเรามาอีกมุมหนึ่งของทางวัดโพนะฮะแต่ไม่ได้อยู่วัดโพแล้วฮะจะพาท่านไปที่สิริราชสัปปยะสถานนะฮะนี่คือชื่อของชั้นที่เป็นเปิดฟลอร์นวดเลยนะฮะ
ครับ โอ้โห อ๋อ
แล้วก็นวดโดยระดับครูบาอาจารย์ที่สอนนักศึกษานวดโดยระดับนักศึกษาหรือว่าหมอนวดที่ได้รับการเล่าเรียนมาอย่างเป็นหลักสูตรเลย
ครับ
นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นระดับพรีเมียมเข้าไปที่โรงพยาบาลปิยมหาราชการุณขึ้นไปที่ชั้น 7 นะฮะพอเปิดประตูปุ๊บโอ้โหกลิ่นสมุนไพรหอม
นี่ไง
เหรอ
นะฮะ
ใช่ไหม
ห้องพิเศษเนี่ยจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ครับ
โอ้
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูจะเห็นภาพว่าสุดยอดจริงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิริราชสัปปยะสถานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแพทย์แผนไทยประยุกต์ของที่นี่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นงานบริการหนึ่งของแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่นี่ค่ะ ก็คือเราจะมีในเรื่องของงานบริการที่เป็นในเรื่องของการรักษา ชื่อว่าคลินิกอายุรเวชแพทย์แผนไทยประยุกต์
ครับ
แล้วก็ส่วนนี้เรียกว่าศิริราชสัปปยสถานเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ เราไม่ได้เน้นแค่เรื่องของการผ่อนคลายค่ะ เราดูแลคนหนึ่งคนอย่างเป็นองค์รวม
อ๋อ
คือไม่ได้มาแค่คุณมาเน้นเรื่องนวดอย่างเดียว แต่ว่า
โอ้
ดูแลเรื่องอื่นด้วยบางทีเราเรื่องของการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพ หรือว่าการประเมินภาวะอื่นๆ
อืม
หรืออย่างบางคนอาจจะมองว่าตัวเองยังไม่ได้เจ็บป่วย สามารถมาดูแลสุขภาพก่อนได้
อ๋อ
ที่นี่ก็จะเป็นคุณหมอให้การดูแลทั้งหมดเลย
แพทย์แผนไทยประยุกต์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเป็นลักษณะของพวกกายภาพบำบัดรวมอยู่ในนั้นไหมฮะ
ถ้าแพทย์แผนไทยประยุกต์ของที่นี่ก็คือเราเรียนศาสตร์เรื่องของการแพทย์แผนไทย
อืม
ร่วมกับวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์การแพทย์แต่ถ้าเป็นเรื่องของกายภาพบำบัดก็จะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์
อืม อืม
มาเป็นทางตะวันตกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของคลินิกอายุรเวชแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะสำหรับ
อืม
ผู้ที่สนใจอยากรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาหรือเรื่องหัตถการต่างๆค่ะ
อ๋อ
พอมาถึงเขาก็จะต้องยื่นบัตรประชาชนหรือว่าบัตรโรงพยาบาลหรือใบนัดที่นี่ก่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อลงทะเบียนที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพาไปพบอาจารย์หมอ
ครับ
นะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญนั่งนะคะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ หมอชื่ออะไรคะ
ชื่อกนกครับผม
เป็นอะไรมาคะ
วันนี้ก็มามีอาการแบบคล้ายๆกับพวกออฟฟิศซินโดรมฮะ
ปวดที่ไหนคะ
ที่ไหล่
ปวดที่ไหล่นะคะ
ใช่
ยืนขึ้นนะคะลองยืนขึ้น
ครับ
แล้วก็เอามือไพล่หลังหันหลังมาหาหมอค่ะ
เอามือ อ่าเอามือไพล่หลัง
เอามือไพล่หลังนะคะโอเคค่ะ แล้วเวลาที่หมอ ดันขึ้นไปอย่างนี้คุณเจ็บไหม
ไม่เจ็บนะแต่เริ่มขืน
ฝืนรู้สึกตึงๆค่ะเดี๋ยวนั่งเลยค่ะ
ฝืนๆใช่รู้สึกตึงๆได้ครับ
นะคะ เท่าที่ดูนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะส่งไปทำ หัตถการนะคะที่เรียกว่าการนวดนะคะในเรื่องของการนวดเนี่ย
อืม อืม
จะใช้เวลาประมาณสักเกือบเกือบ1 ชั่วโมงนะคะ
อืม
วิธีการนวดก็จะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดบริเวณ กล้ามเนื้อ บ่าหัวไหล่นะคะทำให้มันไหลเวียนดีขึ้นเนี่ย
อืม
พอไหลเวียนดีขึ้นแล้วเนี่ยถ้ามันมีอาการบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาการคุณก็จะ ลดลง
อืมครับ และนี่คือห้องที่จะให้บริการใช่ไหมฮะ
อ่ะอันนี้คือ ใช่เลยค่ะส่วนนี้จะเป็นห้องพิเศษหรือว่าห้องส่วนตัวนะคะ
ห้องพิเศษแล้วก็มีห้องส่วนรวมเหรอฮะ
ใช่ก็จะเป็นห้องรวมค่ะ
ห้องรวมอ่ยู่
ใช อยู่ฟากตรงข้ามก็จะได้วิวคนละแบบห้องรวมเขาจะได้วิวที่เป็นสวนที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ่า
แต่คนที่มารับบริการห้องพิเศษเขาจะได้วิวนอกจากเห็นสวนและสัมผัสบรรยากาศสวนมีวิวแม่น้ำเจ้าพระยากับคลองบางกอกน้อยด้วยใช่เดี๋ยวเชิญเข้าด้านใน
อ๋อด้านนู้นอ๋อ เป็นห้องพิเศษส่วนตัวนะ และแต่ละห้องก็จะเป็นเหมือนกับเป็นห้องแบบครอบครัวเลยฮะหลายท่าน
ถ้าอันเนี้ยสำหรับ2ท่าน
สำหรับสองท่าน
ใช่คือในห้องพิเศษอะค่ะผู้รับบริการสามารถเลือกรับงานบริการอะไรก็ได้ทุกห้องสามารถทำฟังก์ชันเดียวกันได้หมดเลย
อื
ในหนึ่งห้องเนี่ยมีทั้งห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะมีพื้นที่สำหรับให้บริการเรื่องของการนวดไทยแบบราชสำนักการประคบสมุนไพรค่ะ
ม อ๋อ ครับ ใช่
ด้านบนก็จะเป็นการแช่ทาราสนาน
อ๋อนี่มีอ่างด้วย
อ่าใช
อะไรนะทาราอะไรนะฮะ
่ ทาราสนาน
ทาราสนานสนุกสนานอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายร่างกายด้วยน้ำอุ่นแล้วก็มีการ
โอ้โห
นวดด้วยตัวน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว และที่นี่ทราบว่ามีเรื่องของการเรียนการสอนด้วยใช่ไหมเป็นหลักสูตร
ใช่ใช่หลักสูตรจะเป็นหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ ระดับปริญญาตรีเลยค่ะอยู่ในมหาวิทยาลัยปรัชญาของหลักสูตรหรือว่าเนื้อหาของหลักสูตรค่ะจะเป็นในเรื่องของการเรียนศาสตร์การแพทย์แผนไทย
อ๋อ อืม
ควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์การแพทย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ
อืม ที่เมืองนอกเมืองนาเขามีอย่างนี้ไหมอาจารย์นะ
ถ้าอย่างนั้นต้องดูเป็นภาพใหญ่
ครับ
ร่มใหญ่คือคำว่าแพทย์ดั้งเดิมค่ะ
อ่า แพทย์ดั้งเดิม
อ่า ซึ่งแพทย์ดั้งเดิมในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกต่างกัน
อืม อืม
ที่ไทยแล้วก็คือแพทย์แผนไทยศาสตร์ของการแพทย์แผนไทย
อ่า ครับ
ที่จีนก็แพทย์แผนจีน
อ๋อ
ที่เกาหลีเขาจะเรียกว่าเป็นการแพทย์แผนเกาหลี ถ้าญี่ปุ่นก็จะเหลือเป็นตัวของ Kampo Medicine หรือทางอินเดียก็มีทั้งอายุรเวทอินเดีย
อ๋อ
อูนานิ
อย่างจีนที่เรารู้ก็คือที่เรารู้กันคือจับชีพจรหรือว่าฝังเข็ม
อ่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่งในวิธีการรักษา ก็คือถ้าของจีนถามว่าเขามีนวดไหม เขาก็มีค่ะ เขาเรียกว่าทุยหนา
ทุยหนา
ใช่
นวดแบบเราเลยฮะ
คนละแบบเทคนิคคนละแบบ แล้วเขาก็จะมีจุดฝังเข็ม
เออ
แต่ถ้าถามว่าแนวเส้นที่นวดอาจจะมีความคล้ายคลึงกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง
อืมอืมอืมส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ในเอเชียนะในพวกตะวันตกมีไหมอาจารย์
ก็มีนะคะ อย่างเช่นพวก homeopathy ก็มาจากตะวันตกก็มีค่ะ
คืออะไรฮะเขาทำอะไร
homeopathy
เลยฮะ
บางทีก็เหมือนเป็นคล้ายๆการใช้พวกเขาเรียกว่าสารหรือว่า herb อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการดูแลก็มีหลายอย่าง
อย่างฝรั่งเนี่ยเขามีไหมแบบนวดคลึง
ถ้าเรารู้จักน่าจะเป็นคำว่า
ดัด
Swedish Massage
สวีดิส
ใช
อ๋อสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าของเราเนี่ยจุดดีคืออะไรฮะ
่ จุดดีของเราน่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มนวล การที่เหมือนไม่ได้แบบรุนแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราใช้เวลาอยู่กับ
อ๋อ
คนหนึ่งคนค่อนข้างนาน อย่างอันเนี้ยเราเรียกว่าการนวดไทยแบบราชสำนักค่ะก็คือท่าทางอะไรเงี้ยก็จะมีความสุภาพมากกว่า
อืม
หมอจะนวดด้วยนิ้วหัวแม่มือไม่เกินฝ่ามือที่ใช้ในการกดนวดค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยค่ะกว่าเราจะจบแล้วก็มารักษาคนไข้ได้เราต้องมีการฝึกกำลังนิ้วมือ เราเรียกว่ายกกระดาน ใช้ปลายนิ้วเนี่ยค่ะยกตัวเราเองอะค่ะขึ้นมาจากพื้นซึ่งนักศึกษาทุกคนนะคะต้องยกให้ได้60วินาที
ทั้งหญิงและชาย
ใช่เพื่อให้นิ้วแข็งแรงเพื่อ
เออ ให้นิ้วแข็งแรง
รองรับน้ำหนักที่จะถูกส่งผ่านนิ้วมือเราไปได้ค่ะ
อืม
เพราะเวลากดอะเราไม่ได้ใช้แรงจากนิ้วเราเป็นแรงจากตัวของเราอะค่ะเข้าไปกดนวด
อืม เหมือนกับผมได้รับการน้ำมันหล่อลื่น แบบ นี่คุณหมอแค่ใช้แค่นิ้วโป้งเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอ นี่เป็นยังไงครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหผมเพิ่งรู้นะที่ศิริราชมีแบบนี้ด้วย
โอ้โหระดับแบบระดับอาจารย์นะฮะ
อืม
โอ้โหสุดยอด
นี่เป็นระดับที่เวลาทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นประเภทกรีฑาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยจะใช้คุณหมอจากที่นี่
ครับ
จากศิริราชสัปปยสถานฉะนั้นเนี่ยการนวดเนี่ยเป็นสุดยอดนะซอฟต์พาวเวอร์เป็นเสน่ห์ของไทยเป็นเอกลักษณ์ของไทยจริงๆสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลมากนะฮะส่วนจะไปในทิศทางไหนยังไงต้องเชิญพบกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับ
สำหรับเรื่องนวดของไทยนี่ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์อย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่นิยมทั้งของคนไทยและคนต่างประเทศทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าของเราเนี่ยหนึ่ง เรามีคนนวดซึ่งเป็นมืออาชีพเรียนกันอย่างจริงจังที่วัดโพ และในขณะเดียวกันเราก็ยังมีการนวดที่เราเรียกว่าอายุรเวทเพราะว่าคนเหล่านี้เรียนการนวดเป็นเรื่องเป็นราวมีใบปริญญาบัตรนะคะแล้วก็สามารถนวดในเชิงของการรักษา ทีนี้นอกเหนือจากการที่เรามีความสามารถในการนวดแบบมืออาชีพแล้วเนี่ย ผู้ประกอบการของเรายังมีความสามารถในการสร้างเสน่ห์ให้กับสถานที่ในการจัดนวดที่ให้บรรยากาศดีแค่เดินเข้าไปเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจะหายไปแล้ว และเราก็เป็นประเทศซึ่งมีสมุนไพร เราจะมีกลิ่นน้ำมันนวดหลายกลิ่นที่จะทำให้คนที่นวดเนี่ยสามารถเลือกได้ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการเพิ่มคุณค่าให้แก่นวดไทย ที่ทำให้เวลาเราพูดว่า นวดไทย เป็นเสน่ห์ไทย เป็นคำพูดที่ไม่ได้เกินจริงเลย ดังนั้นนะคะเราต้องเชิดชูตรงนี้เลยค่ะ นวดไทยคือเสน่ห์ไทยค่ะ
ภาพเลยเห็นอนาคตของการนวดของไทยว่าโอ้โหสุดยอดนะยังไปได้อีกไกลครับอย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมทั้งหญิงและชายนะ
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าอยากจะมีวิชาชีพติดตัวนะครับไปเรียนการนวดมานะฮะถ้าสามารถเรียนจากที่นี่วัดโพหรือว่าเรียนจากที่ทางศิริราชนะฮะก็ถือว่าได้รับการยอมรับครับ
ครับ ได้รับการยอมรับ
เหมือนกับมีใบรับรองแบบเกรด A เลย
ครับ
นะฮะและท่านจะไม่มีวันตกงานเพราะว่าต่างประเทศนะฮะเขาต้องการเรื่องของการนวดจากหมอคนไทยเนี่ย มากนะแม้ว่าการนวดนี้ในชาติต่างๆแต่ดั้งเดิมมาก็มีนะ
ใช่ อืม
การนวดแพทย์แผนไทยการนวดแพทย์ดั้งเดิมของโลกเนี่ยมีมาหลายชาติหลายภาษานะอินเดียมีนะจีนมีฝรั่งก็มีนะแต่ของไทยเนี่ยคือเหมือนกับมีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็ละเอียดลึกซึ้ง
อืม
ครับ
ได้รับความนิยมมากที่สุด
ได้รับความนิยมมากนะฮะนี่เห็นไหม
นี่ คือมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็มีความน่าเชื่อถือสูง
ใช่
นะเพราะฉะนั้น
ใช่
นะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยจะต่อยอดไปได้ยังไง
ถูกต้องยูเนสโกถึงยกให้เป็นมรดกโลกภูมิปัญญาที่แบบจับต้องไม่ได้
ครับ
นะนี่เป็นเอกลักษณ์มีทั้งคุณค่าและมูลค่านะฮะต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะฮะที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยสนับสนุนให้รายการเสน่ห์ไทยได้นำสิ่งดีๆซอฟต์พาวเวอร์มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ อ่ะอย่างนี้ป่ะฮะ
ย่อลงไปค่ะ ย่อ
ฮะ
แล้วก็เหยียด 1 2 3